ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 16-30 กันยายน 256 ในเรื่องสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือ หากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตามัวมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แล้วยังไม่หาย แนะนำว่าอาทิตย์นี้รีบไปหาปรึกษาแพทย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะค่อนข้างเครียด วิตกกังวล คิดมาก ทำให้อาจจะมีอาการของไมเกรน ความดันเกิดขึ้นนะคะ ให้ระวังอาจจะมีอาการเจ็บตรงข้อมือ ตรงข้อศอกนะคะ หรือมีอาการปวดฟันนะคะ อาจจะมีอาการปวดคอนะคะ ปวดกรามนะคะ หรือว่าเนี่ยปวดช่วงนี้นะคะ ซึ่งอาจจะมีอาการของเรื่องการปวดฟันทำให้ปวดมากขึ้นนะคะ แต่ถึงคุณจะเครียดคิดมากนะคะ ก็ยังมีคนที่คอยห่วงใยคุณอยู่ข้างๆนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญกับมูลนิธิเด็กนะคะ มูลนิธิสัตว์จรจัดนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ